สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องโดดเด่นอ่านให้ฟัง เป็นช่องที่นำหนังสือดีๆทั้งไทยและต่างประเทศมาอ่านมาย่อยให้ท่านได้ฟังนะครับ อี พี นี้เป็นหนังสือเล่มใหม่ มีชื่อว่า Brief History of Love จิตวิทยาเคมีความรักของดอกเตอร์เลียดลากี ผู้เขียนนะครับ ต้องบอกว่าถ้าฟังจบทุก อี พี ของหนังสือเล่มนี้ คุณจะเข้าใจความรักได้ลึกซึ้งกว่าเดิมอย่างแน่นอน เพราะเนื้อหาครอบคลุมทำให้เราได้เห็นทุกแง่มุมของความรักนะครับ โดย อี พี นี้จะพูดถึงกลไกของอารมณ์ที่ทำให้เราเกิดความรักขึ้น และได้มีการกล่าวถึงสารแห่งความรักที่มีชื่อว่าออกซิโทซินด้วยนะครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในสามสารแห่งความสุขหลักที่หลั่งในสมองนะครับ ก็จะมีเซโรโทนิน สารแห่งความสุขกายสบายใจนะครับ สารแห่งปัจจุบันขณะ เช่น เรามีร่างกายแข็งแรง ไม่เป็นโรคเป็นภัย เราตื่นเช้ามาได้ออกกำลังกายทุกวัน ร่างกายก็จะหลั่งสารนี้ออกมานะฮะ แล้วก็ออกซิโทซินที่จะพูดถึงกันในวันนี้ เป็นสารแห่งความรัก การได้มีปฏิสัมพันธ์กับผู้คน อย่างเช่นเรากลับบ้านช่วงเทศกาลไปได้เจอญาติพี่น้องเพื่อนฝูงนะครับ สมองก็จะหลั่งสารตัวนี้ออกมา รวมถึงถ้าเราได้มีปฏิสัมพันธ์กับสัตว์เลี้ยง หมาแมวหรือวัวควาย ก็จะหลั่งสารตัวนี้ออกมาเช่นเดียวกัน และตัวที่สามโดพามีน เป็นสารแห่งความต้องการ เวลาเราได้ของหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เราต้องการ ร่างกายจะหลั่งสารตัวนี้ออกมา คนส่วนใหญ่จึงต้องการสารเคมีตัวนี้มาก เอาเป็นว่าถ้าผมมีโอกาสจะนำเนื้อหาเกี่ยวกับพีระมิดสามสุขมาเล่าให้ฟังแบบเต็ม อี พี นะครับ เพราะเชื่อว่ามีประโยชน์ครับ แต่ อี พี นี้เข้าสู่เนื้อหาของกลไกของอารมณ์จากหนังสือที่มีชื่อว่าจิตวิทยาเคมีความรักกันเลยนะครับ ภาพอีโมจิ ความรักคือหัวใจดวงใหญ่สีแดงที่กำลังเต้น เรามอบหัวใจให้เมื่อเราตกหลุมรัก และหัวใจแตกหักเมื่อความรักสิ้นสุดลง แต่อารมณ์รักไม่ได้เกิดขึ้นที่หัวใจ จริงๆแล้วอารมณ์รักเกิดขึ้นที่สมองและความคิด หัวใจได้รับผลกระทบอย่างมากจากกระบวนการทางอารมณ์ที่เกิดขึ้นในสมอง ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้เรารู้สึกว่าหัวใจเต้นแรง และความร้อนแผ่ไปทั่วหน้าอก เมื่อเราถูกกระตุ้นทางอารมณ์ ความรู้สึกปั่นป่วนในท้องที่เกิดขึ้นตอนเรามีความรักนั้น มาจากเซลล์ประสาท ห้าร้อย ล้านเซลล์ในลำไส้ของเรา ซึ่งได้รับอิทธิพลอย่างมากจากทุกปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นในสมอง การจะเจาะเข้าถึงต้นกำเนิดของความรัก ตลอดจนอารมณ์อื่นๆของเรา เราต้องย้อนกลับไปกว่า สองร้อย ล้านปี และลอกเปลือกเยื่อหุ้มสมองส่วนหน้าออกไป เพื่อไปดูถึงโครงสร้างสมองที่เก่ากว่า นั่นคือระบบลิมบิก ซึ่งเป็นสมองส่วนเก่า สัญชาตญาณดิบที่อยู่ระหว่างขมับและหลังดวงตาของเรา สมองด้านอารมณ์นี้มีหน้าที่รับผิดชอบต่อพฤติกรรมส่วนใหญ่ของเรา นักวิจัยพบว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของการตัดสินใจในชีวิตของเรานั้นขึ้นอยู่กับอารมณ์ ซึ่งส่งผลให้เกิดพฤติกรรมที่ไม่มีเหตุผล สิ่งที่น่าแปลกใจก็คือการทำงานของสมองทางอารมณ์ที่ไม่มีเหตุผล หรือลิมบิกนั้นเร็วกว่าการทำงานของสมองที่มีเหตุผลถึง เจ็ด เท่า และมันจะเป็นไปได้อย่างไรที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพฤติกรรมและการตัดสินใจของเรานั้นไร้เหตุผล อารมณ์เกิดขึ้นหลังจากการปล่อยสารเคมีประสาท ซึ่งออกฤทธิ์ต่อสมอง และเปลี่ยนแปลงสภาวะจิตสำนึกของสมอง สารเคมีเหล่านี้ประกอบไปด้วยเคมีเก้าสายพันธุ์ ที่มีหน้าที่รับผิดชอบต่ออารมณ์ความรู้สึกทั้งหมดของเรา ทั้งความรัก ความสุข ความโกรธ ความกลัว และอื่นๆ อารมณ์ถูกบันทึกลงในภาพความทรงจำของเรา นักเคลื่อนไหวด้านสิทธิพลเมือง และนักเขียนมายา แองเจลูเคยกล่าวไว้ว่า ผู้คนอาจลืมสิ่งที่คุณพูด อาจลืมสิ่งที่คุณทำ แต่พวกเขาจะไม่มีวันลืมว่าคุณทำให้พวกเขารู้สึกอย่างไร สารเคมีที่เชื่อมโยงกับอารมณ์นั้น เพิ่มการทำงานของพื้นที่ความทรงจำในสมอง ระบบประสาททั้งหมด ความทรงจำส่วนใหญ่ของเราเป็นเรื่องของอารมณ์ เราจึงจำได้ว่า สิ่งใดทำให้เรารู้สึกดี อะไรทำให้เรารู้สึกไม่ดี โดยเฉพาะเมื่อเราเจอสถานการณ์คล้ายๆกันอีกครั้ง อารมณ์ยังเป็นพื้นฐานของการสื่อสารระหว่างมนุษย์ ดวงตาคือหน้าต่างของสมองแห่งอารมณ์ และเป็นที่แรกที่มนุษย์ส่วนใหญ่เริ่มบันทึกอารมณ์ สารเคมีแห่งอารมณ์ส่งผลกระทบต่อกล้ามเนื้อดวงตาและใบหน้า สมองของเราใช้เวลาประมาณ สิบห้า มิลลิวินาทีในการตรวจจับสถานะทางอารมณ์ของบุคคล โดยพิจารณาจากดวงตาของเขา ในทางตรงกันข้าม สมองจะใช้เวลา สามร้อย มิลลิวินาทีในการถอดรหัสคำว่าฉันรักเธอ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของการสื่อสารระหว่างมนุษย์ไม่ได้เกิดขึ้นผ่านคำพูด แต่เกิดขึ้นผ่านความรู้สึก แท้จริงแล้ว บางครั้งอาจมีช่องว่างระหว่างสิ่งที่ดวงตาของคนตรงหน้าแสดงให้เราเห็น และคำพูดว่าเขาพูดอะไร ตัวอย่างเช่น ดวงตาของพวกเขาอาจแสดงออกถึงการปฏิเสธ ในขณะที่คำพูดของพวกเขาสื่อสารถึงความรักใคร่ จิตใจของเรารับรู้ช่องว่างที่แตกต่างกันนี้ ซึ่งทำให้เราสับสน สัญญาณเหล่านี้จริงๆแล้วหมายถึงอะไร จึงไม่น่าแปลกใจที่บางครั้งการทะเลาะกันของคู่รักอาจคล้ายคลึงกับการสนทนาระหว่างคนหูหนวกสองคน ซึ่งมีตาและปาก ส่งข้อความผสมปนเปกันมาก ซึ่งส่งผลให้เกิดความสับสน และหากแค่นั้นยังไม่พอ อารมณ์สามารถติดต่อกันได้ เนื่องจากสถานะทางอารมณ์ของบุคคลหนึ่ง สามารถสะท้อนในสมองของอีกฝ่ายได้ โดยผ่านระบบประสาทกระจกเงา ระบบประสาทกระจกอยู่เบื้องหลังการสื่อสารหลักระหว่างมนุษย์ ผ่านทางอารมณ์และภาษากาย ความรักก่อให้เกิดความรัก ความโกรธทำให้เกิดความโกรธ และความสุขนำมาซึ่งความสุข การทดสอบความเห็นอกเห็นใจ แสดงให้เห็นว่า ผู้หญิงมีความสามารถในการเอาใจใส่ทางอารมณ์สูงกว่า และประสบความสำเร็จมากกว่าผู้ชาย ในการระบุอารมณ์ของผู้อื่น โดยดูจากดวงตาและการแสดงออกทางสีหน้าของพวกเขา ความแตกต่างในการสื่อสารทางอารมณ์ระหว่างผู้หญิงและผู้ชาย อาจทำให้การสื่อสารในความสัมพันธ์มีความท้าทายในบางครั้ง ฮอร์โมนออกซิโทซินถูกเรียกหลายชื่อ เช่น ฮอร์โมนความรัก ฮอร์โมนการจูบ ฮอร์โมนการกอด ฮอร์โมนการโอบ ฮอร์โมนการเกิด ฮอร์โมนการให้นมบุตร ฮอร์โมนการถึงจุดสุดยอด และฮอร์โมนทางสังคม ที่กล่าวมาในทุกสถานการณ์นี้ ออกซิโทซินจะถูกหลั่งออกมา ในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ออกซิโทซินยังมีบทบาทสำคัญในการให้นมบุตรด้วย การสัมผัสกับหัวนมจะกระตุ้นการหลั่งออกซิโทซิน ซึ่งจะกระตุ้นต่อมน้ำนม ระดับออกซิโทซินที่ออกมาสูงในช่วงคลอดบุตร และการเลี้ยงดูลูกด้วยน้ำนมแม่ทำให้เกิดความผูกพันระหว่างแม่กับลูก และเป็นหนึ่งในความผูกพันที่ลึกซึ้งที่สุดในธรรมชาติ วิวัฒนาการการผลิตออกซิโทซินนั้น สมบูรณ์แบบถึงจุดสุดยอดในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ซึ่งเป็นชนชั้นทางสังคมที่สูงที่สุดในอาณาจักรสัตว์ เมื่อฝูงลิงแชมเปนซี ม้าลาย ควาย วัว แกะ หรือมนุษย์เดินไปด้วยกันจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่ง สารออกซิโทซินจะหลั่งออกมา ออกซิโทซินจะกระตุ้นการปล่อยโดพามีน ซึ่งเป็นฮอร์โมนแห่งความสุข เมื่อเวลาที่เรารู้สึกปลอดภัยและสงบสติอารมณ์ เมื่อฮอร์โมนความสุขนี้เชื่อมโยงกับฮอร์โมนความรัก สมองเรานั้นจะจดจำสถานการณ์นี้ และสร้างความทรงจำขึ้นมาทุกครั้งที่เราอยู่กับคนรัก และบางครั้งเราอาจพัฒนาการพึ่งพาและเสพติดความรักที่เรามีต่อเขา เพราะเหตุนี้บางครั้งเราอาจพบว่าตัวเองกำลังมองหาใครสักคนที่รักเพื่อที่จะรู้สึกปลอดภัยและสงบ ชีวิตที่ปราศจากความรักก็ดูไร้ความหมายสำหรับเรา บทบาทของอารมณ์นั้นนอกเหนือจากการก่อให้เกิดความรู้สึกปลอดภัยและผ่อนคลายแล้ว เรายังตั้งข้อสังเกตอีกว่า บทบาทของอารมณ์โดยทั่วไป คือการกระตุ้นให้เปลี่ยนพฤติกรรม และกระตุ้นให้เราลงมือทำ โดยพื้นฐานแล้ว ออกซิโทซินทำให้เราทิ้งความเห็นแก่ตัวเพื่อประโยชน์ของผู้อื่น นี่คือความหมายที่แท้จริงของความรัก เพราะเมื่อเรารักใครสักคน เราจะให้ความสำคัญกับความต้องการของเขาก่อนความต้องการของตัวเราเอง นี่เป็นพฤติกรรมที่ไม่ธรรมชาติของมนุษย์เลย เราทุกคนต่างก็เป็นสัตว์ที่เห็นแก่ตัว ซึ่งควรดูแลตัวเองเท่านั้น ออกซิโทซินทำให้เราทำสิ่งที่ไม่น่าเป็นไปได้ นั่นคือให้ความสำคัญกับความต้องการของอีกฝ่าย และบางครั้งก็มากกว่าตัวเราเองด้วยซ้ำ เราได้พูดถึงวิธีการผลิตออกซิโทซินในปริมาณสูงสุดในธรรมชาติตั้งแต่แรกเกิด การเสียสละขั้นสูงสุดคือการเสียสละให้ลูกของเรา ลูกผู้สืบเชื้อสายที่จะนำยีนของเราติดตัวไปด้วยในอนาคต ในทำนองเดียวกัน การรักและเสียสละเพื่อสมาชิกในครอบครัว เช่นพี่น้องและลูกพี่ลูกน้องของเรา ก็สมตามเหตุผลวิวัฒนาการ ความใกล้ชิดทางพันธุกรรมของพวกเรา แต่อย่างไรก็ตาม ความรักที่ซับซ้อนที่สุดนั้นอาจเป็นความรักระหว่างคู่รัก เราเห็นความพยายามอันน่าชื่นชมของคนแปลกหน้าสองคนที่ไม่มีสายเลือดทางพันธุกรรมต่อกัน สร้างสายสัมพันธ์อันแข็งแกร่งที่ขับเคลื่อนด้วยออกซิโทซิน ซึ่งมีลักษณะเฉพาะคือการเสียสละและการให้ และหวังว่าสายสัมพันธ์จะคงอยู่ไปตลอดชีวิต โดยหลักการแล้ว จุดประสงค์ของความสัมพันธ์ระยะยาว และการรวมกันเป็นหนึ่งระหว่างเพศนั้น มีจุดประสงค์หลักในการสืบพันธุ์และการเลี้ยงดูลูกหลาน ตัวเมียและตัวผู้จากทุกสายพันธุ์บนโลกนี้ จะออกไปล่าหากันทุกวัน โดยมีจุดประสงค์เพื่อส่งต่อยีนของพวกมันไปยังคนรุ่นต่อไป โอเคครับ อี พี นี้จะเป็นการทำความเข้าใจบริบทเกี่ยวกับความรักนะครับ ความรักพี่น้อง ญาติ หรือคนในวงตระกูล เป็นความรักที่เข้าใจได้นะครับ แต่ความรักต่างสายเลือดที่เกิดกับคนสองคนนั้น มีความซับซ้อนมากกว่า และเราจะได้เข้าใจมากขึ้นใน อี พี ต่อๆไปนะครับ สำหรับ อี พี นี้ก็ขอบคุณทุกท่านมากๆที่ฟังมาถึงตรงนี้นะฮะ อย่าลืมนะครับผม ถ้าเห็นว่าเนื้อหามีประโยชน์ ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามช่องกันด้วยได้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้อ่าน และท่านเองก็จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆที่ผมนำมาเสนอนะครับ สำหรับ อี พี นี้ก็ขอบคุณทุกท่านมากๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ